นี่มันฆาตกรรมอิหยังวะ
เรามองว่าหลายๆมุกแล้วกันนะในหนังที่หนังมันหยิบมาใช้เนี่ยมันเหมือนเป็นจุดขายที่มีไว้สำหรับ movie lover ทั้งหลายแหล่
แฟน แฟน
เออให้ยิ้มได้เลยนะ
แฟนแฟน
ขอยกอันนึงมาก่อนเลยคือฉากจบอันนี้ถ้าใครดูปุ๊บเนี่ยน่าจะจำได้เลยว่ามันคือ Usual Suspect อะ
Usual Suspect
ด้วยเนื้อหนังคล้ายๆกันด้วยนะที่มันเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นแล้วก็เดาคาดเดาว่าเอ๊ะใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วตอนเฉลยปุ๊บถือว่าเป็นไฮไลท์ของการหักมุมที่เป็นหนังที่หักมุมที่ทุกคนพูดถึงไปเลยอ่ะเป็นฉากจดจำมากๆใน Usual Suspect แล้วหนังเรื่องนี้กับการเฉลยของ Murder เหรอมันก็เอามุกนั้นมาเล่น
มันเป็นภาพที่ค่อนข้างจำได้ตลอดกาลในโลกภาพยนตร์
Murder เหรอเอาซีนมาเลยลุกขึ้นเดินมาย่างก้าวออกจากโรงพักแบบชิวๆช็อตเดียวกันเลย
โอ้โฮ เฮ้ยผมผม ผมว่า ณ วินาทีที่เฉลยของ เมอร์เด้อเหรอ นะ ทั้งผู้รู้เห็นและเป็นผู้กระทำการบางอย่าง ผมว่า โอ้โฮ หนึ่ง คือค้านความรู้สึกในใจคนดูแบบ เฮ้ย ใช่เหรอวะ เฮ้ย ใช่เปล่าวะ คนดูจะพยายามนึกย้อนเลย แต่ซีนนั้นก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ มันทำให้แบบ เอาจริงเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเล่นกับความจับได้จับไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่ฉากเดินออกจากโรงพักนี่คือแบบดู epic ดีเหมือนกันนะ
เรารู้สึกอย่างนี้ว่าซีนนั้นอ่ะมันน่าจดจำตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไอสิ่งที่เด็กคนนี้ทำอ่ะมันไม่เวอร์เกินเด็กนะ
อืม ๆ
วิธีการที่เด็กคนนี้ใช้ในการก่อเรื่องอ่ะ
ทำไม?
การใช้เห็ดพิษใส่ลงไปในอาหารแล้วทำให้ทุกคนเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเลเวลที่เด็กทำได้อ่ะ
อา
ไม่เวอร์เลยนะถ้าเทียบกันจริงๆเราดูปุ๊บเนี่ยเรานึกถึงหนังอีกเรื่องนึงชื่อเรื่อง Identity
อา
แต่นั้นโอเคมันตีความสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่เด็กจริงๆตัวฆาตกรหลักอ่ะสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจของฆาตกรอีกทีแล้วกัน
อา ๆ ๆ
ไอ้หนังทั้งเรื่องที่เราดูเนี่ยในเรื่อง Identity อ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจที่ตัวละครพยายามจะสลัดบุคลิกที่มันหลากหลายของตัวเองออกไปทีละตัวทีละตัว
มันเป็น Personality ที่ตัวละครสร้างขึ้น
แล้ว ใช่ ใช่มันเลยให้ให้ตัวละครฆ่ากันเองภายในความคิดของตัวเองจนเหลือคนสุดท้ายที่เป็นแก่นของตัวละครตัวนั้นคือฆาตกรที่แท้จริงกลายเป็นว่าตอนเราดูครั้งแรกเราก็งงกันเราก็เอ้ยให้เด็กเป็นคนฆ่าคนนี่นะมันใช่เหรออะไรเงี้ย
อา
แต่คำถามนี้ไม่เกิดขึ้นกับ Murder เหรอเพราะวิธีการน่ะวิธีการที่เด็กใช้อ่ะ
แล้วไอ้จูนน่ะ มันไม่ได้ฆ่าตาย มันเหมือนอยากแก้แค้น
อยากแกล้งอ่ะ
เออ แล้วเด็กมีแรงจูงใจที่น่าเชื่อถือ มันอยากจะแก้แค้นในที่นี้คือเราอยากแกล้งพ่อแกล้งแม่แบบนิดหนึ่งอะ อยากแกล้งผู้ใหญ่
ใช
แล้ว
่ อืม
ที่จูนมันไปรู้มาว่าไอ้เห็ดเมาตัวเนี้ย มันก็ไม่ได้เห็นว่าตาย แต่แค่ว่า
อืม
พฤติการของมันคือตลกดี แล้วมันก็กะว่าจะแก้เผ็ดพวกผู้ใหญ่พวกนี้ที่แบบว่า
ครับ เออ พวกผู้ใช่
ด้วยของเล็กๆน้อยๆเหล่านี้
อย่าลืมว่าทุกคนที่เกิดเรื่องขึ้นน่ะ มันเกิดจากปมในใจของตัวเองหมดเลยนะ
อืมอืม
อย่าง ป้าเนี่ย ป้าที่ร่วงตกมาจากชั้น สอง เนี่ย ก็เพราะว่ามันมีปมในใจบางอย่าง
อ่า
มันมีเรื่องส่วนตัวที่ทำให้เขาหลอนไปได้ขนาดนั้นไง
อ่าอ่าอ่า
แล้วจริง ๆ การตกลงมายังไม่ตายนะ ไปตายตอนรถ
ใช่เบรกแล้วคอกระแทกเบาะคอหัก
เบรกอะ <chuckles> ใช่ๆกระแทกเบาะ หรือแม้แต่ตอนที่รถทับเพชรอะ มันก็ตั้งใจที่จะช่วยฝรั่ง ซึ่งก็ตั้งใจจะช่วย แล้วจริง ๆ ถ้ามันไม่เมาเองอะ ไม่เมาเหล้า ไม่เมาเห็ดอะ ก็ไม่ตาย แค่แบบรถถอยมาก็หนีสิ แต่มันดันว่ามันเมาจัด มันเบลอ <chuckles> มันทำอะไรไม่ได้ มันก็เลยโดนรถทับไปในตัว
อ่า ๆ ๆ
ซึ่งก็คือความไม่ตั้งใจ ถ้าจะมองว่าเจตนาในการฆ่านะ ก็ไม่รุนแรงขนาดนั้น
อา
หรือแม้แต่การที่ถ่ายเก็บไว้ทั้งหมดเนี่ย ก็คือเหมือนจะเก็บกิริยาของคนเมาอะ เก็บไว้ดูเองขำ ๆ อะ
อา
แต่มันกลายเป็นหลักฐานสำคัญ ที่ทำให้คนอื่นหลุดคดี อะไรอย่างเงี้ย
อา
ซึ่งเรารู้สึกว่ามุมมองเนี้ยที่มันใส่ให้จูนตลอดเวลาเนี่ย
ๆ ๆ
มันเลยกลายเป็นว่า เฮ้ย เด็กคนนี้ทำไปด้วยความสนุกอะ ด้วยความเป็นเด็กอะ ยังไม่เกินเด็กอะ
อา
ถึงแม้ผลลัพธ์มันจะเลวร้าย ผลลัพธ์มันจะ Go so big อะไรก็ตามอะ แต่ว่าวิธีการหรือแนวคิดของเด็กคนนี้ยังอยู่ในระดับที่แบบ เฮ้ย เป็นไปได้
อา
แล้วที่มาของความคิดเนี้ย อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ มันมี มันมีที่มาที่ดี มันมี back story ที่ส่งเสริมให้เด็กคนนี้กล้าทำอย่างงี้ การแก้แค้น
อา เด็กพิเรนทร์แบบว่าตอนเด็กผมว่าน่าจะเคยเล่น เห็นผู้ใหญ่แบบไอ้นี่เราอยากแกล้ง อะไรเงี้ย นิด ๆหน่อย
ใช่แล้ว แล้วบาดแผลที่เด็กคนนี้ได้รับอะ มันก็สมควรที่จะได้รับการแก้แค้นนะ
ๆเออ ใช่ ๆ ๆ ๆ
ปู่ย่านี่ก็คือตัวดีเลย ตัวแบบทำร้ายจิตใจเลย
เออ
น้า ป้า ทุกคนน่ะ
ไม่มีใครเห็นมันดีเลยอะ
คือไม่มีใคร ใช่ ไม่มีใครดูแลเด็กคนนี้ได้ดีเลยอะ
อา
แล้วก็เหมือนกับว่านี่แหละคือจังหวะที่เขาจะเอาคืน เท่าแต่ว่าสิ่งที่มันได้จากการเอาคืนของเขามันได้ผลเกิน
อา เกิน
เกินคาดไปนิดหนึ่งแล้วกัน
เกิน จากตอนแรกกะเต็งรางวัลที่ สอง ดันถูกแจ็กพอต <laughs>
เออ ได้เหรอ ใช่ๆ ๆ รางวัลที่ หนึ่ง เลย อย่างเงี้ยเออ
ใช่ ไปหมดเลย แม่ก็ไม่เอา ผัวใหม่แม่ก็ไม่ได้สนใจ ปู่ย่าตายายก็ไม่มีใครเอา
ใช่
นู่นนี่นั่น แล้วยังด่า ไหน ๆกะจะแก้เผ็ดนิดหน่อย
อืม
อ้าว ที่ไหนได้ หลุดพ้นเลยเว้ย
<chuckles>
ได้ไปอยู่กับน้าจริง
<chuckles>
ๆ ไปสิ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือ
ใช่ ๆ
ฝีมือไหม ก็แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ทำจริงขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเชื่อไหมล่ะ ไอ้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้
อืม
เอ๊ย
ใช่
ผมว่านะ ไอ้การคารวะแบบนี้เนี่ย แล้วมันคารวะแบบที่เรา remind ได้
หลัก ๆ แล้วคือเรายังรู้สึกว่า พอการเฉลยอะ สำหรับเราแล้วมันไม่ได้เกิด question mark ตัวโต ๆ ที่แบบ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ
อา
แต่มันคือเชื่อ อย่างที่พี่บอกแหละว่าสุดท้ายแล้วหนังให้ข้อมูลเราเยอะขนาดนี้แล้ว
เออ
คุณเชื่อหรือเปล่า
อา
แล้วตรงนี้เรามองว่ามันเป็นทางแยกของหนังเลยนะ คือถ้าใครเชื่อปุ๊บเนี่ยก็จะ enjoy หนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ใครไม่เชื่อปุ๊บจะรู้สึกว่าหนังไม่ make sense แม้แต่นิดเดียว
ไร้เหตุผลไร้ตรรกะ เกิน โอเวอร์ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ ตรงนี้คือทางแยกเลยนะ เรารู้สึกว่าไฮไลท์ตรงนี้แหละที่จะทำให้คนชอบหรือเกลียดหนังเรื่องนี้อยู่ตรงนี้เลย
อืม ๆๆ
อืม
ๆ ว่าจะเชื่อไม่เชื่อ จะชอบไม่ชอบ จะอยู่จุดนี้ และอีกอย่างคือเราดูหนังพวกเนี้ยมาเยอะ ๆ แล้วเราก็ชอบคิดว่า เฮ้ย พอถึงฉากสุดท้ายแบบเนี้ยเราชอบ อย่างที่ในช่องเรามี
อืม
Where the Crawdads Sing เงี้ย ทุกคนคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นฆ่า สรุปแล้วได้ฆ่าไหม หรือไม่ได้ฆ่า และตอนสุดท้ายเนี่ย ที่หนังให้ข้อมูลเรามากพอเนี่ย คุณเชื่อไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง Where the Crawdads Sing ไม่ได้เป็นเสียดสีแบบนี้ แต่พอเราเห็นหนังแบบนี้ที่ใช้สไตล์แบบนี้กับหนังที่เราชอบชอบหลายๆเรื่อง มันเป็นเหมือนการคารวะเล็กๆ การแบบหยิบ element แบบนี้ จังหวะท่วงทีท่วงทำนองแบบนี้มาใช้อะ เฮ้ย ผมชอบ ผมชอบ
ฉากจบนี่มันโดดเด่นแล้วกันที่เราสัมผัสได้เต็มๆแล้วกันที่เรายก reference มาที่ว่าเอ้ยมันน่าจะ remind ถึงเรื่องพวกนั้นได้อะไรเงี้ยแต่จริงหนังมันใส่ไว้หลายอย่างนะอย่างที่เราคุยกันในรีวิวก็คือเรื่องของเทคนิคการตัดเหมือนหนังเควินตินการใช้ตัวหนังสือการใช้การคั่นแบบ
อืม ๆๆ อา ๆ
chapter อะไรเงี้ย
อา
ซึ่งจริงๆเควินตินก็เหมือนเขาก็หยิบมาจากเรื่องอื่นอีกทีไงนะเขาก็
อา
เอามาจากการที่เป็นหนังคาวบอยยุคเก่าหยิบมาจากหนังยุค
อา
ห้าสิบ หกสิบ เมื่อก่อนที่เควินตินเขาชอบอะนะเขาก็หยิบมาใช้มันก็กลายเป็นเอกลักษณ์ที่
อืม
ทุกคนก็มองเห็นว่าเออของเควินตินทำอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งเราคิดว่าน่าจะมีอีกนะแต่ไอ้นี่ที่เราเห็นชัดๆแล้วกันนะ
อาๆ
เออ
ๆ ๆ
มุกของการเล่าเรื่องการให้ข้อมูลที่มันมาจากหลายขั้วหลายพยานเนี่ยอย่างในราโชมอนเนี่ยก็เหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันคือการคารวะส่วนหนึ่งแต่ว่ามันเป็นองค์ประกอบที่เอามาเสริมให้มันฉูดฉาดขึ้นน่ะแล้วการหยิบโครงของราโชมอนมาใช้แบบนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยมัน work กับเนื้อเรื่องแบบนี้แล้วกัน
มันเป็นหนังที่ไม่ได้เป็นนักสืบจ๋าขนาดนั้น เราต้องจัดหมวดก่อนว่ามันไม่ใช่หนังสืบสวนสอบสวนที่จ๋าๆขนาดนั้น
อืม
เป็นหนัง satire หนังเสียดสีบางอย่างอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งถ้าจัดอยู่ในหมวดแบบนั้น ผมว่าสนุกและคุณก็จะเพลิดเพลินอะไรเงี้ย
อีกมุกหนึ่งที่โดนใจมากๆเลยคือมุกเหมือนแบทแมนอ่ะเหมือน Dark Knight อ่ะ
ยังไงยังไง
ไอ้ก็คือเราจะเห็นแผลเป็นของสารวัตรใช่ไหมสารวัตร
อ๋ออ่า ตรงปาก ตรงปาก แม่งเล่าสองรอบ
เออแล้วไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
เออ
เหมือนตอนที่โจ๊กเกอร์เล่ารอยแผลเป็นตัวเองอ่ะ
อ่า
โจ๊กเกอร์จะเล่าแบบเอ้ยรู้ไหมว่าฉันได้แผลเป็นมายังไงแล้วเล่าแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันนะรู้สึกว่าตัวละครมีปริศนาแล้วกันแต่มุกเนี้ยพอมาหยิบมาใช้กับสารวัตรดัน work
อีกอย่างหนึ่งพอมันใช้มุกแบบเนี้ยกับสารวัตรอะ ผมเริ่มรู้สึกว่าไอ้นี่มันฉลาดจริง
อืม
สารวัตรนี่ก็ไม่ธรรมดา มีลูกล่อลูกชน แต่ว่า
ใช่ใช่
ไปไปมาเออมั่วหรือไม่มั่วกันแน่วะเนี่ย แต่วิธีการก็แหลมคมใช้ได้
เออ ใช่ใช่
การหยิบเรื่องราว ว่าไม่อยากให้ใครมาโกหกตัวเอง การหยิบไอ้เปลือกขนมอย่างเงี้ย เป็นการแบบเปรียบเทียบอะไรบางอย่างที่มันดูมีชั้นเชิงอะ ทำให้คนดูอย่างเรา หลอกคนดูอย่างเราว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันฉลาดนะ หรือมันไม่ฉลาด
เออเมื่อกี้พอคิดถึงไอ้เรื่องขนมเนี่ย เก็ตขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าหนังได้ไปต่อถ้าสมมุตินะสมมุติว่ามีภาคต่อนะสมมุตินะแล้วประเด็นเปลือกขนมนั้นจะเป็นประเด็นที่ดีมากเลยนะเพราะว่าอย่าลืมสิว่า set up ไว้แล้วว่าเรื่องราวที่สารวัตรเล่าให้น้องจูนฟังเนี่ยว่าเขาจะไม่พอใจว่าถ้าเขาซื้อขนมมาแล้วโดนหลอกเปิดเข้ามาแล้วไม่มีเนื้อมีแต่เปลือกอ่ะเขาจะรู้สึกโกรธมากแล้วเขารู้ว่าเขาโดนหลอกแล้วแล้วใน end credit แล้วกันนะใช้ก็เป็น end credit แล้วกันนะ end credit ของ เมอร์เด้อเหรอ เนี่ยก็ทำให้เห็นว่าสารวัตรอ่ะเจอขนมที่มีแต่เปลือกอ่ะนั่นเท่ากับว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเขาโดนหลอก
อา
แล้วถ้าเขาไม่ปล่อยคดีนี้อ่ะ
อา
สืบต่อได้ไหมเป็นภาคสองได้หรือเปล่า
กลายเป็นว่าพอมันเอาไว้ตอนจบใช่ไหม หรือทั้งหมดทั้งมวลสารวัตรก็รู้อยู่แล้ว
แล้วปล่อยไป
เออ คือผมอะดูหนังเรื่องนี้ก่อนที่จะไปดูบทสัมภาษณ์ ผมว่ามันสนุกดีว่ะ ก็เลยไปหาดูบทสัมภาษณ์ พี่หม่ำแกก็พูดว่าตกลงแล้วมันรู้จริงหรือเปล่า หรือมันไม่รู้ แกพูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ว แกบอกว่าแกอยากแสดงให้บทบาทนี้ แล้วก็เนื้อเรื่องพอมันมาโทนนี้เนี่ย แกรู้สึกว่าไอ้ตัวละครเนี้ยน่าสงสัย แกบอกอย่างนี้ว่าสรุปแล้วมันรู้จริงหรือเปล่า หรือมันไม่รู้ แกคิดแบบนี้ หรือมันรู้แต่แรก หรือมันไม่รู้เลย หรือมันโง่ หรือมันฉลาดมาก แกบอกแกไม่รู้
อืม
แกก็เลยอยากจะแสดงถ่ายทอดไอ้บุคลิกแบบนี้ บริบทแบบเนี้ยที่อยู่ในไอ้ตัวสารวัตรเนี้ยออกมา แล้วพอมาดู เออว่ะ จริงด้วยนะ แกพูดตรงกับสิ่งที่เรารู้สึกเลยว่า ตกลงรู้จริงป่ะ หรือไม่รู้ หรือแกล้งไม่รู้
อืม
หรือว่าไอ้การที่พูดอุปมาอุปไมยเนี้ย เพราะรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าจะมีการหลอกเกิดขึ้น มันเป็นความทีเล่นทีจริงที่แบบ ว้าว เออ ผมรู้สึกว่า เออ หนังเรื่องนี้มันไม่ดูถูกเราเนาะ มันเล่นกับเรา มันหยอกเราอะไรเงี้ย
ที่สำคัญก็คือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเนื้อหาสำคัญที่มันจะทำให้ดูหนังไม่ enjoy ไงเรื่องราวพวกนี้อย่างที่เราคุยกันเนี่ยมันคือการที่คนดูรู้สึกไปเองคนดูคิดตามหนังคิดต่อจากที่หนังมันจบไปแล้วอ่ะมันไม่ใช่เป็นการตั้งคำถามตัวโตๆแบบเอ๊ะหนังจบไม่จบหนังจะให้คำตอบแบบไหนมันไม่ใช่อย่างนั้นไงหนังมันจบบริบูรณ์ไปแล้วก็แต่ว่าคนดูต่างหากที่สงสัยเพิ่มเติมด้วยตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งมุมมองนี้เราเลยรู้สึกว่าเอ้ยหนังมันทำได้ดีกับการเล่าเรื่องที่จบปลายเปิดแล้วกันนะแต่ว่าไม่ได้เปิดแบบน่าเกลียดอะเปิดแบบแค่แง้มไม่นิดๆให้คนดูไปแกะไปไปแงะเอาเองเอออะไรเงี้ยมากกว่าอันนี้ก็เป็นความสนุกอีกแบบนึงที่หนังมันมีมิติของความซับซ้อนตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้เราได้ขบคิดกันเล่นๆน่ะให้คนดูไปต่อยอดเอาเองอะประมาณนั้นมากกว่า
ใช่ คิดเอาเอง อ่า ผมไม่แน่ใจ ไอ้เรื่องพวกนี้คือมันยังมีตะกอนเหลือมาให้เราได้เคี้ยว ถึงแม้มันเฉลยออกมาตอนสุดท้ายไว้หมด เฉลยเหมือนจะหมดเปลือก แต่มันก็ยังเหลือ texture ไว้ให้เราเคี้ยวอีกหน่อยเหมือนกัน ตกลงว่ามันดีไม่ดี แต่ว่าเราสนุก เราสนุกแล้วกัน
คือมุมมองเมื่อกี้ที่บิ๊กพูดถึงแล้วเรารู้สึกเราชอบมากเลยคือว่า ตัวสารวัตรเองอ่ะ มุมนึงอ่ะเขาฉลาดมากนะ การมาเป็นสารวัตรนี่ไม่ใช่เรื่องฟลุกอ่ะ เขามีวิธีการทำคดี มีวิธีการสรุปคดี ปฏิปต่อข้อมูลในหัวตัวเอง จินตนาการ ซีนารีโอต่างๆ เวลาสืบคดีอ่ะ
อ่า
ไม่ธรรมดานะ สารวัตรคนนี้ไม่ธรรมดานะ มันก็เกริ่นเป็นในๆว่าจริงๆสารวัตรก็เหมือนจะตามทันนะ เหมือนจะรู้เบื้องลึกหนาบางของคดีนี้พอสมควรนะ แต่พอเข้าใจเหตุผล
อ่า
พอเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดอ่ะ ก็เลยแบบเอออตามหรือเปล่าแค่นั้นเอง มันก็มีมุมมองนั้นอยู่บ้างแล้วกันที่ทำให้รู้สึกได้เหมือนกัน
เลยสนุกนะ ผมรู้สึกสนุกมาก ดูแล้วก็อยากดูอีก หนังเรื่องนี้นะ ถ้าเกิดว่าเข้าโรงนะ ได้เงินเราไปหลายรอบเลย เพราะเราดูหลายรอบมาก ก็ไม่กล้าพูดอย่างนั้น ว่าโอ้จะประสบความสำเร็จถล่มทลาย
อืม
แต่นี่เป็นข้อดีแล้วกันนะ ของการเป็นหนังสตรีมมิ่งที่ เออ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้เห็นหนังแบบนี้ในโรงบ้านเราเร็ววันนี้แค่ไหน แต่ว่าอยู่ดีๆได้มาเห็นใน Netflix เฉยเลยอะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะ เพราะว่าเราก็ยังรู้สึกได้ว่าถ้าฉายลงจริงๆอาจจะไม่ได้รับการตอบรับที่ดีก็ได้นะ
เออ
เพราะว่าเราก็ยังรู้สึกว่าด้วยเนื้อหามันก็เฉพาะทางนิดนึงอ่ะ เฉพาะกลุ่มนิดนึงเหมือนกันนะ คือมันถูกจริตเราอ่ะ เราชอบ เรารีวิว เราให้คะแนนเยอะ เราอยากแนะนำให้คนอื่นดูอ่ะ
อ่า
แต่ก็ไม่สามารถจะรับประกันว่าทุกคนดูแล้วจะชอบเหมือนเราหรือเปล่าด้วยซ้ำไป
ผมยังพูดคำเดิมเหมือนในเทปรีวิวนะ เหตุการณ์แบบนี้ทำอะไรต่ออีกก็ได้ เป็นบล็อกของฆาตกรรมอิหยังวะเนี่ย ถ้าคุณจะทำอย่างนี้อีกก็ได้
อืม
เรื่อยๆ ทำได้อีกเรื่อยๆ อย่างที่ผมบอกอะ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้หมดอะ ในบริษัท ออฟฟิศ บนเรือ ในวัด
ถ้าสมมตินะ สมมติว่ายึด character ของสารวัตรเป็นหลักแล้วกันนะ ให้ได้รับคดีอื่น ไปทำคดีอื่นอีก
อ่า
อะไรเงี้ย แล้วก็สร้างสรรค์ character ที่ก่อเหตุเนี่ย ให้มันจี๊ดจ๊าด ให้มันมีสีสันเหมือนเรื่องเนี้ย ก็สามารถเกิดอีหยังวะที่อื่นได้อีกอ่ะ
เออ มันอิหยังวะ อิหยังวะ
<laughs>
อิหยังวะ
เออ work work เป็น concept คือถ้า keep concept ทั้งเรื่องไว้อะ concept ของคดีฆาตกรรมแบบเนี้ย หรืออาจจะเปลี่ยนมุมมองไปอีกแบบนึงเลยก็ได้นะ เพราะว่าตอนเราดูหนังเรื่องนี้เราก็ยังคิดเลยว่าสมมุติว่าสุดท้ายแล้วมันอีหยังวะจริงๆอ่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นความซวย มันเป็นการถึงฆาตจริงๆของตัวละครอะไรเงี้ย มันก็อีหยังวะดีนะ เออ แล้วการสืบนี่คือแบบหลงทางกันไปสารพัดจะหลงอ่ะ มันเป็น Final Destination อ่ะ มันไม่มีฆาตกรอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> มันก็สะใจไปอีกแบบนึงนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย แต่หนังมันเลือกเล่นวิธีนี้แล้วกัน แต่เรายังมองว่าเออ ยังมีมุกเกี่ยวกับหนังฆาตกรรมแบบนี้อีกเยอะนะ ถ้าจะเล่นเนี่ย
ผมจะทิ้งไปด้วยคำถามสุดท้าย สุดท้ายพี่ว่าสารวัตรณวัฒน์รู้หรือไม่รู้ เอางี้ เอาความคิดเห็นส่วนตัวพูดมา
อ่า
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นหรือแม้กระทั่งรู้ว่าเด็กนี้มีอะไรแอบซ่อนอยู่
เรามองว่า สารวัตรยังไม่รู้ แต่สงสัย
อ่า
เราคิดอย่างนี้นะ เพราะว่าปริศนาเรื่องเปลือกขนมเนี่ยทำให้สารวัตรสงสัยเด็กคนนี้ ว่าสิ่งที่ไอ้น้องคนนี้พูดมาทั้งหมด หรือสิ่งที่เด็กคนนี้ทำเนี่ย มันอาจจะมีเจตนาแอบแฝงอยู่ ถ้าสมมุตินะ อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า ถ้าสมมติว่าไม่มีภาคต่อสารวัตรต้องไปตามเรื่องนี้ ไปตามแก้ข้อสงสัยของตัวเองเพิ่มเติมมาว่า เอ๊ะ หรือว่าโดนเด็กเล่นซะแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ ยังไม่ชัดเจน สารวัตรยังสรุปไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำ
ในบทสุดท้าย อ่า พี่คิดว่าสารวัตรอาจจะยังไม่รู้แต่สงสัย
อ่า
ผมพูดงี้ ผมว่าสารวัตรนวัฒน์รู้แล้ว รู้อยู่แก่ใจรู้เอง
อืม
และแม้รู้แล้วก็จะปล่อยให้เหตุการณ์นี้ผ่านไป เพราะสำหรับผม อ่า สมมติถ้าผมจะแก้ต่างนะ สารวัตรรู้อยู่แล้ว ไอ้เรื่องลูกอมที่สุดท้ายจะมีการหลอกเกิดขึ้น พอเปิดออกมา ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้เหนือความคาดหมายนัก แล้วอีกอย่างคือ ซีนที่สารวัตรกำลังโทรคุยเพื่อที่จะรายงาน
อ่า
สารวัตรบอกว่าเราพบสารบางอย่างที่อยู่ในอาหารที่ทุกคนกินกัน ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้น เหมือนสารวัตรจะทำการสรุปรวบ ก็สรุปเอาเลยง่ายๆ สุดท้ายสารวัตรรู้อยู่แล้ว แต่ก็โทษเห็ดไปแล้วกัน
เป็นไปได้ เป็นไปได้ เพราะว่าเรานึกขึ้นมาได้อันหนึ่ง คือตอนที่ทรายพูดถึงเจมี่ขึ้นมา
อ่า
ตอนที่บอกเย็นวันนั้นพาจูนไปหาเจมี่ ที่สารวัตรตกใจแบบ เฮ้ย คุณข้ามข้อมูลตรงนี้ไปได้ไง ทำไมคุณไม่เคยเอ่ยถึงเจมี่มาก่อน
เจมี่คือไอเด็กของลูกอีกคนหนึ่งที่เป็นฝรั่งเหมือนกัน
ลูก ลูกของชาลี เออ ลูกของชาลี
อ่าอ่า อ่า อ่า
ทำไมถึงสำคัญ เพราะมันทำให้จุดเชื่อมโยงจากจูนไปหาเห็ดอ่ะ มันมีจุดเชื่อมโยง
อ่า
ถ้าคุณรู้ว่าบ้านชาลีปลูกเห็ดปุ๊บ การที่เด็กคนนี้สนิทกัน ก็แสดงว่าเด็กคนนี้สามารถเข้าถึง
อ่า
เห็ดพิษตัวนี้ได้ อาจจะไม่ต้องไปซื้อในตลาด แต่ว่าจุดเชื่อมโยงระหว่างจูนกับเจมี่เนี่ย เป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้ ถ้าสารวัตรมองว่าจูนเป็นคนก่อเรื่องนะ
อ่า
จูนสามารถเข้าถึงสารพิษตัวนี้ได้ ยาพิษตัวนี้ได้แน่ๆ เออก็เป็นไปได้
อ่า
เป็นไปได้ เป็นไปได้ที่สารวัตรจะรู้
อ่าแต่นี่คือสารวัตรก็เลือกที่จะเชื่อตามจูนแล้วก็
โทษเห็ด
โทษเห็ดปล่อยไป แล้วก็ตีรวบตีขลุ่มว่า เอ๊ะทุกคนที่ซักทอดถึงมิสเตอร์เอิร์ล
อืม
ทุกคนที่พูดกันไปอาจจะเมาเห็ดหลอนอะไรไปก็ได้ แล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องอิหยังวะต่อไป
อืม ถ้าฟันคดีนี้ตามหลักฐานน่ะ มันชัดเจนที่บันทึกวิดีโอของจูนน่ะมันชัดเจนอยู่แล้วว่า
ของจูนของจูนใช่ใช่
เออ ไม่มีเจตนาจะทำร้ายใครเลยไม่ได้คนเดียว
อ่า
เหตุสงสัยที่แบบว่าฆ่าเพชรกับไก่ก็ไม่ใช่ แล้วไอ้หลักฐานสำคัญว่าประกันชีวิต ซึ่งไอ้หลักฐานที่ตำรวจสงสัย มันก็มีบันทึกวิดีโอชัดเจนว่าใครเป็นคนทำ
อ่า
คือทุกอย่างคลี่คลายหมดแล้วอ่ะ ทุกอย่างชัดเจนด้วยคลิปวิดีโอนั้นนะ <laughs> ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าสรุปตามเนื้อหาจริงๆอ่ะ สารวัตรก็สามารถจะสรุปได้ โดยที่สิ้นข้อสงสัยอ่ะ ถ้าจะพูดถึงคดีนี้แล้วจะโทษเหตุอ่ะ โทษได้
อ่า ประมาณนี้แล้วกัน ฝั่งพี่อาจจะสงสัยสำหรับผมรู้แล้วแต่อีหยังวะทำทรงต่อไป ไม่รู้นะ ใครที่คิดว่า เฮ้ย มีอะไรอื่นๆใด คิดว่าเอ้ย
อืม
ไม่ใช่ ผมว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรืออะไรเงี้ย อ่ะ บอกกันมาในคอมเมนต์แล้วกันนะ ประมาณนี้
อืม หรือถ้าใครไปจับมุกที่หนังมัน reference หนังเรื่องอื่นได้นะ มาเล่าให้ฟังกันก็ได้นะ
เออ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 อ่ะลองดู
อืม
ลองดู